จะหนี จะหนี หม้อน้ำแตก
จะหนีเฉย
ไอ้ควายเอ้ย เย็ดแม่ หนีเฉย หม้อน้ำแตกไอ้สัส
ขี่รถหนีเฉยเลย
ทำไมเป็นแบบนั้นนะ โคตรแย่อะ
เหี้ย ไปดูไป ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ ชนแล้วหนี
จะหนีพี่ มันจะหนี
ใช่ครับ ชนมาจากนู้นกัน ไอ้เหี้ย ชนแล้วหนี
ทำไมต้องหนีอะครับ
เดี๋ยวชนมาจากนู้นกันเดี๋ยวใช่ไหม ตัวตำรวจทำไมนี่
หาตัวหน่อย แล้วจะหนีทำไมครับ เอ้า แล้วทำไมจะไม่จอด
นี่เดี๋ยวต้องมาจอดตรงนี้กันนี่เหรอ
ใช่
หนีมาจาก ปตท.
นู้นชนกันนู้นถึงมาโยนมารถผมข้างหน้าครับ
เมตรเลยกันนั้น
เอาแอบกันนู้นได้ไหม
ไปไม่ได้แล้ว
เหตุอีกเยอะแยะเลย
ชนแล้วหนี ชนแล้วหนี เหี้ย รถแต่หม้อน้ำแตกเป็นอย่างนี้เลย
ชนเดียวเอ้ย ชนก่อนชนตายก่อน
นู้นชนรถคนยิงนู้นกันวะ ถึงมาโยนรถผม
หลายคันเลยเหรอ
ครับ ชนมาจาก ปตท. เมื่อกี้ไอ้ก่อนถึงไอ้ ปตท. ชนตาย
เฮ้ย แต่เบรกก่อนนี่
เบรกได้
เบรกรถก่อน
อันรถยังติดเลยไหม ผมเนี่ยไปอะ
หลายคันครับ ไม่จะหนีครับ
สองสามเมตรเนี่ยชน
ตุ้มตุ้ม เอ๊ะ
ใช่ไหม ต้องชนที่ ปตท. กันใช่ไหมเดี๋ยว ถูกต้องไหม
แยกสนามบินครับ แยกสนามบินภูเก็ตครับ
แยกสนามบินเก่า
อ๋อ แต่เป็นตำรวจกันเหรอ
มาเนี่ย
อันตำรวจ
ไอ้ยา
ตำรวจภูธรภาค 8 จนเมาไอ้เลยทำพันนี้อะครับ ทำไมจะเมา ทำไม ทำไมนอน ผมแหลงดี
ไม่ครับ เนี่ยแหลงสุภาพครับ แหลงสุภาพ
แหลงสุภาพ
ครับผม เดี๋ยวถูกต้องครับ
เข้าฝั่งได้
ไม่ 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 ดีๆ
ครับครับ เข้าใจ
เข้าข้าง
เหี้ย เป็นตำรวจ ไอ้สัส
ใช่ครับ มันเป็นวันเวย์ครับ ที่เขาจะเข้าไปแยกวันเวย์ครับ
นู่นชนมาจากนู้นคนนู้นวะ เหี้ย เป็นตำรวจเดี๋ยวเปล่า
กูยกเลย ถ้ากูยก ถ้าเกียร์หนึ่งกันกูปลดเลย เดี๋ยวหยุด กูออกมาเลย นี่กูเห็นเลย นี่จบเลย
เขาเป็นตำรวจด้วยพี่ เมา ตำรวจภาค 8
สานไปเลยก็ได้ค่ะ พร้อม
ไม่มีคนเจ็บนะ
เห็นว่าชนมาจากนู้นด้วย ปั๊ม ปตท.
แล้วคนตรงนู้นเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ พี่คนนั้นเขาก็ตามมาเหมือนกัน